ชมหน่อย
สวัสดีครับผมแมงทัพู Channel นะฮะวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณเนิร์ดนะฮะจากประเทศนะผมจำประเทศไม่ได้นะฮะเนาะ
อ๋อ
ที่ใจดีนะครับผมสั่งครีมมาให้ใช้นะครีมพีสกินนะครับชุดหนึ่งนะครับโปรหนึ่งฮะ2,200 บาทนะครับผมเนาะ
เออ
นะฮะเนาะ
โปรหนึ่งนะไม่ใช่แบบ1,993
โปร2,200นะ
โอ้โปร2,200โอ้โปรที่สอง
ใช่นะฮะโปร 2,000โปรที่2นะฮะเนาะ
อืม อืม
ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมเนาะนี่นะฮะเนาะ FC
โอ้โห ไปไปดูหน่อย ไปดูหน่อย โอ
นี่ครับผม้นะ FC
อืม
นี่นะฮะ ก็จะมีเจลล้างมือนะครับเนาะอันนี้ของแถมใช่ไหม
เจลอาบน้ำ
เจลอาบน้ำแล้วฮะ
<laughs> จะเอาไปเจลล้างมือได้ยังไง
เหรอโทษผิดนะฮะผู้ผิด
ใช่ เออตัวแถมตัวแถม
อันนี้ของแถมนะฮะเนาะ
เจลอาบน้ำ
แล้วก็มีเสื้อนะครับผมเป็นของแถมใช่ไหม
ใช่
นะฮะเนาะ แล้วก็มีครีมนะครับผม โปรนี่มันจะมี3กระปุกใช่ไหมอันนี้เขาใช้ยังไง
เออ เออตัวนี้ก็เป็นเซรั่มนี่ของทัพพู
เซรั่มใช่ไหม
ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นครีมล้างหน้านี่เจลล้างหน้า
เป็นครีมล้างหน้านะฮะเนาะ
เจลล้างหน้าตัวนี้ก็ เป็นเซรั่มนะนี่
เซรั่มเหรอ
ใช่ตัวนี้
อันนี้ครีมล้างหน้า
ใช่เจลล้างหน้า
เจลล้างหน้า
ตัวนี้จะเป็นเจลล้างหน้าล้างหน้าเหมือนสบู่แทนสบู่น่ะเออแล้วตัวนี้ก็คือเซรั่มใช้เช้าเย็น
ฮะ เซรั่มผม ครับผม
ครีมเซรั่ม
ฮะ
แล้วก็ใช้เช้าเย็นแล้วก็ ทาครีมตัวนี้เป็นครีม TP Skin นี่คือครีม
ทาครีมนะฮะ PC สครีมนะฮะเนาะครีม
อ่า ใช่
นะฮะชุดหนึ่งก็โปรหนึ่งก็ประมาณ
ตัวนี้
2,200 นะฮะนะครับผมเนาะ
2,200
ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับเนาะคุณเนื้อนะครับย้ำว่าคุณเนื้อนะผู้ใจดีนะฮะเนาะคุณเนื้อนะ
อือหือ
FC ใจดีนะครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยเอา
นี่นะฮะ
ทีนี้เราดูโฉมหน้าก่อน
เอานะฮะดูชมหน้าผมขอวางก่อน
หลัง ยังไม่ใช้ตอนนี้หลังใช้แล้วจะเป็นยังไง
นะฮะหน้าผมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเนาะ
ไหนไปหามาหาหน้าย่าดูสิอ๋อเป็นแบบนี้
ฮะ ก่อนที่ยังไม่ได้ใช้นะครับผมนะฮะ
เออก่อนที่ไม่ได้ใช้แล้วเราดูอีก1 เดือนที่ใช้
1 เดือนแล้วครับผมหลังจากได้ครีมมานะครับเนาะ
แล้วเราค่อยมาดูใหม่
นี่แหละครับโปรใหม่โปรใหม่นะฮะ
จะจำได้หรือยัง จำได้หรือยังตัวไหนตัว
อันนี้เป็นเซรั่ม
เจลล้างหน้า
เจลล้างหน้าอันนี้เจลล้างหน้านะครับผม
โอ้ย
ตัวนี้เป็นเซรั่ม
ครับเซรั่มนะฮะเนาะ
ใช่ แล้วต่อไปจะ
แล้วก็
เราค่อยมาดู
ครีม อันนี้นะฮะเนาะ
อะไรนะคุณวาทูเดย์มากด
ครีมทาผิวนะทาผิวนะฮะเนาะ
แวะมากดให้จ้าขอบคุณมากนะครับ
ครีมทาหน้า
เอาครีมทาหน้า
ดูทัพภูก่อนนะ
ผมพูดผิดตลอดเลยนะฮะเนาะ
เนี่ย
แล้วใช้ยังไงรู้ไหมแตะ
แต่นิดเดียวจุดเยอะ
หนึ่งสองสาม
ดูเซลล์
อ๋อ
สี่ห้า
ทัพภูก่อนนะดูเซลล์ทัพภู
ลูบๆเหมือนลุงพลทำน่ะนะ
เนี่ยมาดูเซลล์ทัพภูก่อน
เราลองดูครับเดือนหนึ่งใช่ไหมฮะเห็นผลฮะย่านิงใช้ไหม
จ้า จ้า ใช้แล้ว
โอ้ใช้แล้วเนาะอ๋อ
จ้าย่าหนิงก็มี FC ซื้อให้หนึ่งกล่อง
คุณวิรัตส่งหัวใจพลังบวกมา 3
ฮะ
แต่ก็หมดไปแล้วเ
ดวงฮะ
หมดแล้ว
คุณมานัทนะ
ห็นไหมหน้าย่าหนิง
อ๋อหน้าเนียนใสนะครับผม
ดู
คุณมาโรมสวัสดีครับ
เออ
ใสขึ้นนะฮะเนาะ
ขอบคุณครับ
เออก็ดูถ้าดูหน้าแมงทับพลูต่อไป
FC ใช่ครับรอดูกันว่า
<laughs>
หน้าผมจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ
เหมือนหน้ายาหนิงหรือเปล่า
ใช่นะครับผมนะฮะ
นะโอเคต้องเหมือนนี่นะคะอันคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
นี่นะครับนะฮะชุดหนึ่งนะครับโปรหนึ่งนะครับผมเนาะ
มาชมของขวัญของ
โอ้ ไอ้นี่แหละที่ไปจ่ายตังค์เมื่อกี้
ขวัญจาก
ใช่อันนี้ FC เขาสั่งมา
มีปู
เอาแล้วให้ทัพภูส่งเองเหรอ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ฮะ
ให้ทัพภูส่งเองเหรอ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนิงด้วยนะคะ
เขาโอนตังมาให้แล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วทัพภูก็ส่งเอง
แล้วก็ผมก็ส่งไปข้างใน
เหรอ
เอง
อ๋อ ไม่ได้แจ้งชื่อให้เขาส่งเองเหรอสวัสดีครับย่านี่
นะฮะ
จ้ะ
ครับผมเนาะ
สวัสดีครับ
เขาซื้อให้แมงทับพลู
เหรอรู้แล้วแต่ว่าทีนี้ใครส่ง ใครเป็นผู้ส่ง
ผมส่งเอง
ก็ใช่ดิต้องส่งเองไง
ก็เข้าไปแล้วก็แอดมินข้างในเขาก็จัดให้
ก็คือเอาเงินไปจ่ายเขาแล้วก็เอาของ
ใช่
เออใช่
ไปส่งไปรษณีย์เองนี่เสื้อเหรอ
ไม่ได้ส่งเขาซื้อ
ไม่ต้องส่งไปรษณีย์
เหรอ
ให้ทัพพูทา
อยู่ข้างในเลย
เหรอ
เออทัพพู
อ๋อนี่เขาให้ใช้เหรอ
ใช่
ไอ้จ้ะ
เออ ให้
โอ้
นะฮะ
ทัพพูทาเขาอยากให้ทัพพูแล้วรอ
โอ้ เหรอผมไม่กล้าใช้นี่
ใช่นะฮะ
โอ้แต่เราไม่มี
นะฮะ
เพราะ
ปัญญาไม่มีปัญญาใช้
ว่ามันไม่มีปัญญา
จริงแล้วพี่แดง
ไม่มีปัญญาผมไม่มีปัญญาใช้เนี่ย
นะฮะ
นี่นะย่าหนิงก็ใช้ไปย่าหนิงใช้แล้วหนึ่ง
นะฮะ อ่าฮะ
ครีมหนึ่งแล้วก็เซรั่มหนึ่ง
นะฮะ
แต่ก็หมดไปแล้วก็ยังดี เท่านี้เนาะ
ย่าหนิงก็ใส่เสื้อที่เขาแถมให้ใช่ไหม
คุณดาว 659ส่ง
ใช่
อ๋อ
หัวใจพลังบวกมา3 ดวงขอบคุณมากนะครับคุณกุหลาบสีขาวเป็นกำลังใจ
มี FC เขาซื้อครีมแล้วเขาเอาครีมไปเขาแถมเสื้อให้ย่าหนิง
อ่าฮะ
ให้นะครับพี่แดง
ย่าหนิงเลือกเอาสีชมพูเพราะมันเป็นของ
อีก 200 ชั่วโมงก็
สีชมพู
ผู้หญิง
ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะคะ
เออ
แต่ผมไม่ค่อยแบบ
ถูกแล้ว
ขอบคุณมากนะครับ
อ่า
เอาสีนี้นะถูกแล้วเป็นของผู้ชาย
เดี๋ยวหลังจาก3 ทุ่มเมื่อ
นะฮะ
โอ้ถูกต้อง
เดี๋ยวผมขึ้น 4ทุ่มผมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งฮะคงจะเหลือ
นะครับผมเนาะ นะฮะขอบคุณมากครับย่าหนิง
จ้
ประมาณสัก100
ค
า
นิดๆนะคงจะเหลือ100นิดๆนะ
รับผม ฮะผมกินข้าวหรือยังถ้ามากินก็
คาดหวังว่าอย่างนี้ ขอบคุณมากนะครับคุณกุหลาบสีขาวครับ
กินร่วมกินข้าวด้วยกันนะ
ซุปเทานำบ่
ทุบเทาแล้วก็
เอา
คุณวิภาวีส่งสติ๊กเกอร์อะไรมา
อะไรอะ
อะไร
สวัสดีนะครั
แกง
ปลาใ
บขอบคุณ
ปลาใส่
ส่ปี
มากนะครับ
ปี
นะ
ขอบคุณ
คุณดาวส่ง
นะฮะ
มากๆย่ากลับไปกินที่บ้าน
สติ๊กเกอร์พลังบวกมา2 ดวง
โอเคนะ
ก็คงมีปลาช่อนเหมือนกัน
สติ๊กเกอร์หัวใจไฟ1
ถ้า
ย่าก็จะไปต้มปลาช่อน
ดวงขอบคุณมากนะครับ
ปลาซ่อนนะอ๋อ
โอเคโอเค
ครับผมเนาะ
จ้า
ขอบคุณครับผม
จ้า
นี่นะฮะเนาะก็อีกแบบนึงนะครับผมย้ำเลยครับเนาะผมต้องขอขอบคุณมากๆนะคุณเนิร์ดนะครับผมจากประเทศ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจฮะ
ผมลืมเนาะประเทศอยู่ประเทศอะไรนะครับแต่ว่า ได้ใช้แล้วนะ FC นะฮะเนาะ
นี่ผมขอดูหน่อยดิ มันเป็นยังไง
ย้ำอีกทีได้ใช้แล้วนะฮะเนาะ ได้ใช้แล้วนะฮะเนาะ เป็นชุดหนึ่งนะฮะเนาะชุดโปร 2,200 นะฮะเนาะ ครับผม แล้วก็แถมเสื้อด้วยนะฮะ FC นะฮะ
แพ็กเกจจิ้งก็ทำสวยดี
ครับผม แล้วผมต้องลองใส่ดูนะฮะเนาะ ต้องลองใส่นะฮะเนาะเพื่อที่จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ
เมื่อเช้าก็เขาก็
ฮะ
เมื่อเช้าก็ลุงพลอาบน้ำเหรอ
อ่าฮะ
เออผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องอะไรเขาเลย
เจ ลอาบน้ำ
ไม่รู้เรื่องเลย
นะฮะเราก็ต้องลองใส่นะฮะเนาะ
วันนี้เจลเหรอ
ใช่เจ
เจลใส่ผมเมื่อเจลอาบน้ำมะเนี่ย
ลอาบน้ำ เจลอาบน้ำ
มันเหรอ
นี่ฮะเราผมเลือกสีน้ำตาลนะฮะ
โอ้590 บาทอ่ะก็ติดเลยนะ
ต้องอย่างนี้เลยนะฮะเนาะ
เออเออพอดีเลย
นะครับเนาะ
แต่ว่า เออยาวไปนิดนึงก็พอดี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 
นี่นะฮะต้องขอขอบคุณนะครับผมนะฮะ FC ใจดีนะฮะหรือผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สั่ง
เอ๊ะ
สินค้านะครับในนามแมงทับพลูและก็
สวัสดีครับทั้ง 14ท่านกับ101 ไลค์นะครับที่เป็นกำลังใจให้ช่องเจนจิราแฟมิลี่ในขณะนี้นะครับ
ช่วย ให้ใช้ใน ครีมนี้ด้วยนะคุณเนิร์ดนะฮะคุณเนิร์ดนะครับผม FC
ไม่น่าเชื่อนะฮะ
ที่น่ารักของ
31 นาทีฮะ
ทุกคนนะทุกท่านด้วยนะฮะเนาะของ
ได้100 ไลค์เนี่ยขอบคุณมากครับขอบคุณอีกครั้งฮะ
ผมด้วยนะฮะขอบคุณมากๆนะครับนะฮะเนาะ
คุณว่า4 ทุ่มเดี๋ยวแวะ
ได้แล้วนะฮะ FC เนาะ
มาให้จ้าอ๋อขอบคุณมากนะครับ4
ผม
ทุ่มผมจะขึ้นทุกวันนะขึ้นทุกวันนะแต่เมื่อคืนก็มันติดธุระ
เนาะก็ ธรรมดานะฮะเนาะ
ทนายสมเกียรติก็เพลียๆผมก็โอ้ไม่ไหว
ขอให้
<laughs> ไม่ไหวนั่งเฝ้าจอได้แค่ตี
ร่ำรวยนะครับที่
2ก็เรียบร้อยไปเลย
ขอให้ผมขออวยพรให้นะครับขอร่ำรวยสมปรารถนาทุกอย่างนะคิดสิ่งไหนก็สมปรารถนานะฮะเนาะเจริญเจริญรุ่งเรือง
ไม่อยู่ <laughs> ขอบคุณมากนะครับคุณวา คุณธนชา 96ไลค์แล้วขอบคุณมากนะครับคุณธนชานะนี่ก็อีกหนึ่งท่านนะ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะฮะจากใจ
เข้ามาให้กำลังใจทุกครั้งนะขอบคุณมากนะครับ เอสออยลินคุณวาสวัสดีจ้าส่งหัวใจสีชมพูหนึ่งดวงขอบคุณครับนะ
ผมนะฮะเนาะ ผมนะเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณจริงๆอีกครั้งนะฮะเนาะ ที
ขอบคุณมากค่รับ
สั่งให้ สินค้ามาให้ผมนะในนามแมงทับพลูด้วยแล้วก็ให้ใช้สินค้าด้วยนะครับต้องขอบคุณนะครับผม
คุณแต๋วแมงครับใส่เสื้ออะไรคะอ๋อทีพีสกินนะ มี FC เขาสั่งของให้ฮะ
คุณเนิร์ดนะคุณเนิร์ดนะครับย้ำคุณเนิร์ดนะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับผมเนาะฮะเนาะก็
สั่งฮะ มี FC เขาสั่งอะไรเนี่ย ผมก็ไม่ทราบนะ เรื่องแบบนี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
ดีใจมากๆเลยนะครับคุณเนิร์ดจากประเทศนะครับผมคิดไม่ออกนะฮะต้องขอบคุณได้แล้วนะฮะเนาะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับนะ แอดออยลินคุณดาสวัสดีจ้าสองใจสีชมพูหนึ่งดวงขอบคุณมากนะครับ
นะฮะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
นี่ครับ
Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับผม
นี่ครับ FC ฮะนี่ฮะผม